สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลความเคลื่อนไหวล่าสุดกันนะคะ เรื่องการจัดตั้งครม.
ครับ
โดยเฉพาะในส่วนของพรรคภูมิใจไทย คือมีข้อมูลที่น่าสนใจออกมาเยอะเหมือนกันค่ะ
ครับ เห็นว่ามีเรื่องการทาบทามคนนอกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แหล่งข่าวที่เราดูกันมารายงานว่ามีการทาบทามคนนอกโปรไฟล์ดีๆ เข้ามาเสริมทีม โดยเฉพาะตำแหน่งสำคัญสำคัญอย่างรองนายกฝ่ายกฎหมาย รัฐมนตรียุติธรรม แล้วก็รัฐมนตรีกลาโหม
ก็น่าสนใจนะครับ
เราลองมาวิเคราะห์กันดูว่าสัญญาณพวกนี้มันบอกอะไรเกี่ยวกับทิศทางของพรรคหรือว่าครม.ชุดใหม่ได้บ้าง
ครับผม การดึงคนนอกหรือการวางตัวบุคคลในตำแหน่งสำคัญเนี่ย มันก็มักจะมีนัยยะที่น่าสนใจซ่อนอยู่เสมอเลยนะครับ
ค่ะ
มันสะท้อนได้ถึงกลยุทธ์ หรือว่าภาพลักษณ์ที่เขาต้องการจะสร้าง
เริ่มกันที่ตำแหน่งรองนายกฝ่ายกฎหมายก่อนเลยนะคะ มีการพูดถึงชื่อศาสตราจารย์ดร.บวรศักดิ์ อุวรรณโณ
ครับ ท่านเป็นอดีตประธานคณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญ
ใช่ค่ะ ข้อมูลในข่าวเนี่ยบอกว่าเหตุผลคือต้องการเสริมภาพลักษณ์คล้ายๆกับครม.อนุทินหนึ่งที่เคยเชิญคนนอกโปรไฟล์ดีมาดูเศรษฐกิจ
อ๋อ ครับครับจำได้
แต่ทีนี้การดึงผู้เชี่ยวชาญกฎหมายระดับนี้เข้ามา มันมีความหมายมากกว่าแค่เรื่องภาพลักษณ์ไหมคะ
เป็นข้อสังเกตที่ดีเลยครับ คือการมีผู้เชี่ยวชาญกฎหมายระดับสดรบวรศักดิ์เนี่ย นอกจากจะช่วยเรื่องภาพลักษณ์ความน่าเชื่อถือแล้ว
ค่ะ
ก็อาจจะมองได้ถึงความพยายามสร้างความมั่นใจเรื่องเสถียรภาพทางกฎหมาย
อืม
หรืออาจจะเป็นสัญญาณว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการปฏิรูปปรับปรุงกระบวนการทางกฎหมายบางอย่างเป็นพิเศษก็ได้
น่าสนใจนะคะ ต้องจับตาดูว่าถ้าเกิดขึ้นจริงจะส่งผลต่อนโยบายด้านกฎหมายยังไง
ใช่ครับ น่าติดตามมาก
ขยับมาที่กระทรวงยุติธรรม อันนี้รายงานข่าวค่อนข้างระบุชัดไปที่พลตรีชันชัย พงษ์พิชิตนะคะ อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3
ครับ ตำแหน่งนี้ดูเหมือนจะค่อนข้างชัดเจนตามข่าวที่ออกมา
ค่ะ ดูเหมือนจะลงตัวตามที่มีการคาดการณ์กันมาระยะหนึ่งแล้ว
ครับ ซึ่งการมีอดีตนายตำรวจระดับสูงมาดูแลกระทรวงยุติธรรม ก็อาจจะสะท้อนถึงแนวทางการบริหารที่เน้นประสบการณ์
ค่ะ ประสบการณ์ตรง
ใช่ครับ ประสบการณ์ในสายงานบังคับใช้กฎหมายโดยตรงเลย
ทีนี้มาถึงกระทรวงที่ถูกจับตามากที่สุด กระทรวงกลาโหมค่ะ
ครับผม อันนี้กระแสแรง
มีกระแสว่าเป็นโควต้าคนนอก แล้วก็อาจจะเชื่อมโยงกับพรรคพลังประชารัฐด้วย
อ่าฮะ ชื่อที่ถูกพูดถึงมาก ๆสำหรับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการก็คือพลเรือเอกสุพจน์มาลานิยม
ค่ะ ท่านเป็นอดีตเลขาธิการสมช.สมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
ครับผม
แล้วก็สำหรับรัฐมนตรีช่วย ชื่อที่คาดการณ์กันคือพลเอกณัฐอินทรเจริญ อดีตปลัดกระทรวงกลาโหม
ครับพลเรือเอกณัฐนี่ท่านก็มีบทบาทในมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ 5 จังหวัดด้วย
ใช่ค่ะ การดึงบุคคลจากยุคก่อนกลับมาในตำแหน่งสำคัญด้านความมั่นคงแบบนี้ มันสะท้อนอะไรได้บ้างคะ
น่าสนใจมากครับ การเลือกบุคคลที่มีประสบการณ์สูงจากสมช อย่างพลเรือเอกสุพจน์
ค่ะ
หรืออดีตปลัดกระทรวงอย่างพลอณัฐซึ่งทั้งสองท่านนี่ก็ถือเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในโครงสร้างความมั่นคงยุคก่อนหน้า
อืม
มันอาจจะตีความได้หลายมุมนะครับ มุมหนึ่งก็คืออาจจะต้องการความต่อเนื่องด้านนโยบายความมั่นคง หรือให้ความสำคัญกับประสบการณ์สายสัมพันธ์เดิมในกองทัพ
ค่ะ
อีกมุมหนึ่งก็อาจจะเป็นการส่งสัญญาณเรื่องการรักษาดุลอำนาจ หรือการประสานงานกับกลุ่มอำนาจเดิม
อ๋อ ค่ะ
ครับ รวมถึงบทบาทในมูลนิธิของพลอณัฐที่พูดถึงเมื่อกี้
ค่ะ
ก็อาจถูกมองว่าเป็นการเชื่อมโยงกับเครือข่ายอำนาจที่ไม่ใช่แค่ในกองทัพอย่างเดียว
อืม อืม เข้าใจได้ค่ะ
แต่ว่าทั้งหมดนี้ต้องย้ำนะครับว่ายังเป็นข้อมูลจากการวิเคราะห์ตามกระแสข่าวอยู่
ค่ะ ยังไม่ใช่ข้อมูลยืนยัน
ใช่ครับ ยังต้องผ่านกระบวนการตรวจสอบคุณสมบัติอย่างเป็นทางการ ซึ่งอันนี้ก็เป็นขั้นตอนปกติอยู่แล้ว
ค่ะ สรุปภาพรวมจากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้นะคะ ชื่อที่น่าจับตาก็มีสดบวรศักดิ์อุวรรณโณ ที่อาจจะมาดูด้านกฎหมาย
ครับ
พลตรีโทชาญชัยพงษ์พิชิตสำหรับกระทรวงยุติธรรม
ครับผม
แล้วก็คู่ของพลเอกสุพจน์มาลานิยมกับพลเอกณัฐอินทรเจริญในกระทรวงกลาโหม
ถูกต้องครับ รายชื่อเหล่านี้ก็มาจากรายงานข่าวล่าสุด แล้วก็กระบวนการตรวจสอบประวัติโดยหน่วยงานต่างๆ ก็เป็นขั้นตอนมาตรฐานที่ต้องทำต่อไป
ค่ะ เพื่อความมั่นใจเรื่องคุณสมบัติ
ใช่ครับ เพื่อให้มั่นใจว่าบุคคลที่จะมาดำรงตำแหน่งเนี่ยมีคุณสมบัติครบถ้วนตามกฎหมายแต่ก็มีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าชวนคิดต่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าเราลองพิจารณาภาพรวมของบุคคลที่ถูกกล่าวถึงทั้งหมด ทั้งผู้เชี่ยวชาญกฎหมาย อดีตนายตำรวจระดับสูง แล้วก็อดีตนายทหารระดับสูงจากยุคก่อน
ค่ะ
ภูมิหลังหลากหลายแต่เน้นด้านกฎหมาย ความมั่นคง
ใช่ค่ะ
การทาบทามบุคคลที่มีภูมิหลังเฉพาะทางในด้านกฎหมาย ยุติธรรมแล้วก็ความมั่นคงอย่างเข้มข้นแบบนี้เนี่ยมันอาจจะกำลังส่งสัญญาณอะไรบางอย่างเกี่ยวกับหมุดหมาย หรือโจทย์สำคัญที่รัฐบาลใหม่ต้องการจะโฟกัสเป็นพิเศษหรือเปล่า
อืม น่าคิดนะคะ
ครับ โดยเฉพาะด้านกฎหมายยุติธรรมและความมั่นคง นี่เป็นคำถามที่น่าจะต้องติดตามคำตอบกันต่อไปครับ